จัดว่าเด็ด อิงฟ้าวราหะปาเซตบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นเซีย สาดอีโมจิไฟลุกกันสนั่นเมื่อนางงาม นักแสดงดังอิงฟ้าวราหะออกมาเปิดโหมดแซบปาเซตภาพบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นเซีย แต่ละช็อตบอกเลยว่าสวยเผ็ดทุกองศา เซ็กซี่ขยี้ใจแบบนี้กวาดยอดไลค์รัวๆเลย อิงฟ้าเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ประเทศไทย โดยพ่อของเธอประกอบอาชีพเป็นมือคีย์บอร์ดขณะที่แม่ของเธอประกอบอาชีพเป็นนักร้องลูกทุ่ง อิงฟ้าจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนศรีกัน วัฒนานันท์อุปถัมภ์ ชื่อเล่นมุกเป็นนักร้องนางงามและนักแสดงชาวไทย อิงฟ้าเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ชนะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเธอเป็นผู้ชนะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่ สิบ นับตั้งแต่ที่มีจัดการประกวดขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อิงฟ้าเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Voice Thailand ซีซั่นที่ เจ็ด โดยเธอสามารถผ่านการคัดเลือกและอยู่ในทีมโจอี้บอย ซึ่งอิงฟ้าสามารถผ่านเข้าไปถึงในรอบน็อกเอาท์ของการแข่งขัน ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อิงฟ้าได้รับการแต่งตั้งจากบริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน ให้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ อิงฟ้าได้ออกมาเปิดเผยว่าเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ เธอกล่าวว่าการคบหากับใครนั้นอยู่ที่ความสุขและความสบายใจของทั้งสองฝ่ายมากกว่าเพศ สภาพนอกจากนี้เธอยังร่วมกับทีมงานมิสแกรนด์ไทยแลนด์เข้าร่วมงานบางกอกนฤมิตไพรด์ซึ่งเป็นไพรด์พาเหรดครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานครอีกด้วยมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบ ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อิงฟ้าได้สมัครเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบ แต่ภายหลังได้มีการถอนตัวมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิงฟ้าได้สมัครเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง และชนะการประกวดได้เป็นตัวแทนกรุงเทพมหานครเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ หลังจากได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้าได้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่ สิบ ของประเทศไทยและได้เป็นตัวแทนประเทศเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอินโดนีเซีย มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง หลังจากได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้าได้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ณ เซนตูนซิตี้ จังหวัดชวาตะวันตก ประเทศอินโดนีเซีย โดยอิงฟ้าสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลพิเศษชุดประจำชาติยอดเยี่ยม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า